อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะ โอ้ยวิวงามโคตรๆเลย ดูวิว ทำไมกล้องมันสว่างจังวะ ดูวิวรอบๆครับ มาให้ดูวิวรอบๆเลยตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติดอยภูคา ถ่ายกับป้ายหน่อย
เลี้ยวซ้าย
คืนนี้ค้างที่นี่คืนหนึ่งครับอืม ตอนนี้มาถึงจุดชมชมพูมาแล้วครับ ไม่มีดอกเลย มีแต่ต้นนะตอนนี้ ยังไม่ออกดอก เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะออกช่วงประมาณมีนาเมษา ช่วงนี้ก็ยังไม่มี มีแต่ใบ ดูแต่ใบไปก่อน <laughs> ดูแต่ใบไปก่อนครับ นี่ ชมพูภูคา จุดกลางทางแวะพักระหว่าง ดอย ชมพูภูคาต้นชมพูภูคากับจุดกางเต๊นท์ดอยภูคาตรงนี้เขามีที่จุดกางเต๊นท์ด้วยนะ ลานกางเต๊นท์วิวชมดาวผมไม่ได้มากางตรงนี้ บรรยากาศดีเหมือนกันเนี่ยพอดีผมจองไว้ตรง ตรงอุทยานแห่งชาติดอยภูคาแล้ว ตรงนี้โอเคเหมือนกันเลย หน้ากลางเหมือนกันเนี่ย บรรยากาศหน้ากลางเหมือนกันเนี่ย แต่ไม่มีไฟให้นะ โอเคเลยครับตรงนี้ มาถึง <coughs> ลานกางเต็นท์ด้านบนแล้วครับตะกี้ผ่านมาลานหนึ่งลาน ตอนนี้ก็มาถึงลานอีกลานหนึ่ง ลานบ้านเกวียน ข้างหน้ามีลานกางเต็นท์อีกป่ะครับ ส่วนบ้านพักถ้ามีก็คือตรงนี้กับด้านบน สองที่นะ ขอบคุณครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับผมตรงจุดไหน อันนี้เดินชม เลือกเอาเลยครับ จุดไหนอยากกางก็กางได้เลย ตอนนี้ก็ มาถึงที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว สามสิบบาทครับ สามสิบบาท วิวอย่างสวยเลย ผมก็กางเสร็จแล้ว ตอนนี้คนเริ่มมาเต็มเลย มีสามลาน ลานฝั่งโน้นยังไม่ได้ ไม่ได้ปั่นไปดูนะ ที่นี่แยกห้องน้ำเป็นสัดส่วนนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องส้วมของผู้ชาย ส่วนของผู้หญิงอยู่ด้านบนครับ อยู่ด้านบน ของผู้หญิงอยู่ด้านบน ตอนนี้เดี๋ยวจะพาลงไปดูห้องน้ำของผู้ชายกัน ผมอาบน้ำด้วย ด้านหน้าเป็นห้องส้วม ห้องส้วมเป็นแบบ โถนั่งนะครับ สะอาดดีเหมือนกัน ใช้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีห้องคน พิการหนึ่งห้อง ตรงนี้เป็นที่ฉี่ ห้องอาบน้ำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ห้องอาบน้ำมีหกห้อง
เอาเปิดให้ด้วย
ไม่มีน้ำอุ่นครับ แต่ตักอาบ เออ ตักอาบ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ยังพอมีที่ว่างอยู่นะ อะไร พระอาทิตย์กำลังจะตก คนไม่มีบุญน่ะ คนไม่มีบุญ ไม่เห็นหรอก คนอื่นก็ถ่ายรูปกัน ไอเราเดินไปถ่ายวิวเซ็งว่ะ โอ้ ฮะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเหรอ โอ้ยนี่มันมันมันตอนเย็น มันไม่ใช่ตอน นี่มีตั้งสามลานนะเนี่ย เต็มน่าจะเต็มทุกลานนะดูดิยิ่งยิ่งตอนเย็นคนยิ่งเยอะ เย็นตะกี้อาบน้ำโอ้โหเหมือนใครเอาก้อนน้ำแข็งไปใส่ในถังอะ หนาวชิบหาย ไม่มี ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอ้เย็นเฉียบเลยอะ
ไปอะไรนะอ่าอุทยานก็เหมือนกันโอ้โหน้ำ
นอน
โอ้ยอยากไป
นอนนอนนอนดูวิวดูวิว
อยากไป
บอกแล้วคนไม่มีบุญ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
สวยด้วยอะไร
แล้วนี่ที่ดอยภูคานะอุทยานแห่งชาติดอยเอ่ออุทยานแห่งชาติดอยภูคา พระอาทิตย์เริ่มไล่แล้ว ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงเช้า หนาวครับเมื่อคืนเย็นเจี๊ยบเลย สักตีสองกว่าตีสามลมแรงต้องลุกขึ้นมา มา ลดเสาทาร์ปนะ ลมแรง ตอนนี้ก็เก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้ว กำลังเก็บอยู่ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ กางเต็นท์เสร็จแล้วครับไม่ได้กางทาร์ปกางเต็นท์อย่างเดียว ที่นี่ผาชู อุทยานแห่งชาติศรีน่าน ที่นิดเดียวนะเพราะว่าที่ที่อื่นน่ะ ดอยเสมอดาว ก็เต็ม จุดพักรถกลางทางก็เต็ม ทำไมรถมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่อุทยานทำไมเสียงดังๆว่าเมื่อคืนเสียงก็ดังดัง อันนี้จอดรถไว้ข้างๆเต็นท์เลยครับ แต่เสียอย่างเดียวนะคือตอนขามา ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซื้อข้าวหรือว่าซื้อน้ำแข็งเข้ามาด้วยนะ ออกไปไกลโคตรเลย ผมก็ไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมานั่นขี้เกียจออกไปซื้อนะ ที่นี่อุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ เมื่อคืนผมไม่ได้มานอนตรงนี้เพราะว่า คนมันเต็ม เลยนอนตรงผาชู ที่นี่วิวสวยนะ